สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ห้องเรียนชั้นอนุบาลสองของเรากันนะคะ วันนี้คุณครูจะพาไปเรียนรู้ในหน่วยของวันขึ้นปีใหม่ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน คุณครูมีนิทานสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ นิทานชื่อเรื่องว่ากุ้งกิ้งสุขสันต์วันปีใหม่ ขอขอบคุณช่อง YouTube Happy World ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปรับชมนิทานกันเลยค่ะ
กุ๋งกิ่งสุขสันต์วันปีใหม่ เรื่อง Happy Kids ภาพนพดลกำจรไพศาล กุ๋งกิ่งแสนเบิกบาน เตรียมแต่งบ้านไว้รับรอง รวมมิตร ญาติพี่น้อง ร่วมฉลองส่งท้ายปี แม่เตรียมซื้ออาหาร ทั้งข้าวหวานจัดเต็มที่ ผักผลไม้เลือกอย่างดี พ่อช่วยชี้เดินเพลินใจ ยามค่ำสองข้างทาง แสงพราวพร่าง สว่างไสว ระยิบระยับ ประดับไฟ สวยจับใจ รับเทศกาล รุ่งเช้ารีบช่วยกันขมีขมัน ตกแต่งบ้าน สายรุ้งประดับงาน ยิ้มเบิกบาน รอเวลา ทุกคนอิ่มเอมใจ ญาติใกล้ไกลมาพร้อมหน้า พูดคุยกันเฮฮา กินอิ่มหนำ สำราญใจ มาถึงช่วงสำคัญ ลุ้นของขวัญวันปีใหม่ กุ๋งกิ่งยิ้มดีใจ ได้กล่องใหญ่ไปครอบครอง เที่ยงคืนใกล้เข้ามา นับเวลาเตรียมฉลอง ทุกคนคอยจ้องมอง สี่สามสอง พลุพร่างพราว สวัสดีวันปีใหม่ ทุกหมดไป สุขยืนยาว แสงพลุส่องสกาว ทุกคนกล่าวคำอวยพร กุ๋งกิ่งเริ่มตาปรือ แม่จูงมือส่งถึงหมอน หนูน้อยล้มตัวนอน หลับตาพริ้ม ยิ้มสุขใจ รุ่งเช้าตื่นไปวัด พ่อแม่จัดของเตรียมไว้ หนึ่งมกราคมขึ้นปีใหม่ บุญส่งให้ใจชื่นบาน อิ่มบุญอบอุ่นใจ เพลงปีใหม่ ดังขับขาน ทุกคนยิ้มเบิกบาน สุขสำราญวันปีใหม่เอ่ย
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ นิทานสนุกไหมเอ่ย ค่ะ เด็กๆรู้หรือไม่คะ กุ้งกิ้งได้ทำอะไรบ้างในวันปีใหม่ ใช่แล้วค่ะ ทำบุญตักบาตร และยังทำอะไรอีกบ้างคะ กุ้งกิ้งยังได้ทำกิจกรรมอื่นอีกมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับวันขึ้นปีใหม่กันนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ วันขึ้นปีใหม่ตรงกับวันอะไรเอ่ย เด็กๆทราบไหมคะ ถ้าไม่ทราบไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะบอกนะคะ วันขึ้นปีใหม่จะตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมของทุกๆปีนั่นเองค่ะ เอ๊ะ แล้วทำไมวันขึ้นปีใหม่ต้องตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมด้วยนะ ในวันขึ้นปีใหม่นะคะ จะต้องตรงกับวันที่หนึ่งมกราคมของทุกๆปีค่ะ เพราะว่าวันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันเริ่มต้นของเดือนมกราคม ก็คือเดือนที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ในหนึ่งปีนะคะ จะมีทั้งหมด สิบสอง เดือน หรือ สามร้อยหกสิบห้า วันค่ะ กว่าจะมาถึงวันที่หนึ่งมกราคม เราต้องผ่านตั้งแต่เดือนที่หนึ่ง เดือนที่สอง เดือนที่สาม เดือนที่สี่ และเดือนที่ห้า หก เจ็ด แปด ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนถึงเดือนที่สิบสอง ก็คือเดือนธันวาคม เดือนธันวาคมจะเป็นเดือนสิ้นปีนั่นเองค่ะ และวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ก็จะเป็นวันสุดท้ายของปีค่ะเด็กๆ พอวันต่อมาหรือเช้าวันใหม่ ก็จะเป็นวันขึ้นปีใหม่ หรือวันที่หนึ่งมกราคมนั่นเองค่ะ และถือได้ว่าวันที่หนึ่งมกราคมของทุกปี เป็นวันขึ้นปีใหม่ของสากลทั่วโลกเลยค่ะเด็กๆ ในวันขึ้นปีใหม่นะคะ จะมีการเฉลิมฉลองการเริ่มต้นปีด้วยกิจกรรมมากมายเลยค่ะ เช่น การไปทำบุญตักบาตร ส่งการ์ดความสุข หรือที่เรียกกันว่า สคส การทำกิจกรรมภายในครอบครัว อย่างเช่น การไหว้ขอพรผู้ใหญ่ การแลกเปลี่ยนของขวัญนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้เด็กๆก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหน่วยของวันขึ้นปีใหม่ไปแล้วนะคะ คุณครูขอถามหน่อยค่ะ วันขึ้นปีใหม่จะตรงกับวันอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ วันที่หนึ่งมกราคมของทุกปี เก่งมากเลยค่ะเด็กๆที่จำกันได้ และสำหรับวันนี้คุณครูขออวยพรให้นักเรียนทุกคนและผู้ปกครองทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะในวันปีใหม่นี้ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ